สวัสดีทุกคนนะครับผม พอดีวันนี้ไม่ใช่คลิปสอนอะไรนะ เป็นคลิปที่ผมสงสัยมาก เป็นคลิปที่ต่อจากไอ้คลิปที่ผมอัดไปเนาะ เพิ่งผ่านมาไม่กี่นาทีเอง ผมลองทีมอยู่เนาะ ก็ทีมนี้ผมก็ลงได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าผมงงว่า ทุกคนดูคนแรกนะ คนที่ชื่อแบรดอะไรอย่างเนี่ย เวล 49 นะครับผม ไปดูตัวละครเขากัน ตัวละครเขามีอยู่แค่เนี้ย เขาเวลแค่ 49 แต่เขาทำ damage ไปได้ 1,200,000 ผมงงว่าทำไมเขาทำได้ขนาดนี้เลยหรือ อันนี้ผมขอยังไม่กด report เขาอะไรนะ แต่ว่าพวกผมยังไม่มีหลักฐานว่าเขาโปรหรือว่าเขาอะไรนะ แต่ ถ้าใคร แปลกใจก็ นะ <laughs> มันแปลกมากเลยอะเวลแค่ 49 แต่ทำไมแบบ คืออะไรนี่ อันนี้ผมขอยังไม่ปรักปรำเขานะว่าเขาใช้โปรแกรมโกงหรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรืออะไรนะ แต่ เป็นไปได้ยากมากที่ตัวละครแค่นี้เขาจะ เล่นได้สกอร์ถึงขนาดเนี้ย คือแบบมันเกินไป ตัวละคร Asuna ยังไม่ตัน100เลยอะทีเซ่ก็เวล 80 Eugeo ยังไม่ 80 เลยอะ คือแบบอะไรกัน นี่ดูรับ damage แค่ 6,400 เดี๋ยวผมขออันนี้ขอดูคนที่2ครับผม อันเนี้ยคือผมเชื่อว่าเขาทำได้ damage ขนาดเนี้ยแน่นอน เพราะว่าเขามีทีมเห็นไหม เขามีสีเขียวครบเลย3ตัว แล้วเขาก็มี อะไรนะ Sinon ที่เป็น damage หลักอีกตัวนึง แล้วเขาดูขนาด คนอันดับ2รับ damage ไปตั้ง 50,000 แล้วดู damage ที่เขาทำได้แค่ 530,000 ผิดกับคนเมื่อกี้ดูดิ rank ขึ้นไปอันดับ1เฉยเลย ผมงงเลย ผมอยู่อันดับ4แล้วตอนนี้ ผมงงเลย โผล่ขึ้นมาดูผมมาดูว่าผมจะลงทีมแบบเขาได้บ้างไหมหรือว่าอะไร ผมเลื่อนมาดูอันดับ1ผมงงเลยว่าเฮ้ย นี่มันอะไรกันนี่ ผมก็เลยอยากถามว่า ทุกคนเซิร์ฟอื่นมีแบบนี้บ้างไหมนะ เดี๋ยวผมขอรีอีกรอบนึงเนี่ยอันนี้อ้าวค้างเลย เฮ้ย คือแบบงงมาก ตัวละครแค่นี้ คือช่องพวกนี้มันจะโชว์ตัวละครที่เราลงล่าสุดนะว่าเราทำสกอร์ได้ขนาดเนี้ยแล้วเรา ลงได้ขนาดเนี้ยมันยังไง คือแบบงงมากแบบอะไรวะเนี่ย แบบโอ้โหทำไมแค่นี้ถึงกับต้องใช้โปรแกรมโกงกันเลยเหรอหรือยังไงผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้โปรแกรมโกงจริงๆหรือเปล่า แต่คือแบบดูดิทุกคน คนอื่นเขาแบบ นี่ก็ลงได้ขนาดนี้ยังลงได้แค่ 800,000 นี่ลงได้ 500,000 ผมลงได้ 490,000 คนอื่นก็ลงตามกันมาเนี่ยดูคนอื่นดิเขาใช้ skill ตัวละครเวล100กันหมดเขายังลงได้แค่ประมาณ 400,000 500,000 นี่คนนี้ลงได้ 800,000 เพราะว่าเขามี skill เขามีตัวละครสีเขียวเยอะ แต่ดูนี่สิ ตัวละครสีเขียวก็ไม่มี รับ damage แค่ 6,400 คืออะไรกันนี่ทุกคน คือมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ bot หรือว่าอะไรผมไม่เข้าใจ ผมก็มา
あたしの
ผมก็ขอมาแบบไอ้นี่แล้วกันเนาะมาระบายหน่อยก็คืองงว่าทำไมมันขนาดนี้ ทำไม damage มันทำได้เยอะกันขนาดนี้ผมงงมาก เดี๋ยวคงจะมีการตรวจสอบกันภายหลังแหละผมว่าเดี๋ยวคงจะมีคน report ไปอะ ผมก็ยังไม่กล้า report เขานะ แต่มาขนาดนี้มันชัดเจนมากอะเดี๋ยวผมขอดูหน่อย report <laughs> โอ้ยมันแปลกอะทุกคน คืออะไรกันนี่ อันนี้ขอบอกไปก่อนนะว่าเซิร์ฟอเมริกานะเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเซิร์ฟอเมริกานะก็คือแบบงงจัดเลย อะไรกันนี่ เวลแค่นี้ตัวละครเวลแค่นี้แต่ได้ล้านหนึ่งเลยเหรอ แล้วโปรแกรมนี้มันเอ้ยแล้วเกมนี้มีโปรแกรมโกงด้วยเหรอ โอ้เกม turn-based ยังจะโกงกันอีกเหรอโอ้แบบ โอ้สุดยอดเลยเกมแค่นี้ยังต้องโกงกันอีกเนาะ แปลกเนาะคนเรา โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมขอมาระบายแค่นี้แล้วกันนะไว้เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอ กันนะครับผม เฮ้ยแค่นี้ไม่น่าเชื่อว่า ยังสามารถแบบยังโกงกันอีกเหรอเนี่ยเกมขนาดนี้
やっとお休みだね。
เกมดีขนาดนี้ บ๊ายบายครับผม
整合騎士でも疲れるものは疲れるの。